สวัสดีค่ะ อยู่กับช่องสาวนุ่น ดั้มซิ่งนะคะทุกคน วันนี้แล้วก็วิ่งงานวันแรกนะคะ เห็นนนท์โพสต์ในเฟซนะคะ เมื่อกี้ เดี๋ยวขออ่านก่อน มีคนมาป่วนนะคะ ชื่อช่อง YouTube ชื่อว่าไม่ชอบเรานั้นคือปัญหาของคุณ อันนี้คือไม่ได้ตั้งใจมาพูดนะ แต่คือนนท์โพสต์เมื่อกี้เปิดเห็นก็เลยพูดนิดนึง เหมือนเด็กเลย เห็นกันหันตื่นเต้น เรื่องงานต้องช่วยพี่นกบ้าง ไม่ใช่ยืนเฉย ถ่ายแต่คลิป ช่วยกันเสร็จไว ต้องขยันให้มากกว่านี้ ไปด้วยกันก็ต้องช่วยกัน ไม่ใช่ยืนถ่ายคลิปอย่างเดียว เอ็นดูพี่นกต้องทำคนเดียว ต่อมา มันซวยที่คุณไปด้วยไง รอบแรกไปรถเสีย รอบนี้ยางระเบิด ถ้าเจโบไปคงไม่ระเบิดหรอก รอบหน้าไม่ต้องไปแล้ว เชื่อเถอะเทวดาฟ้าดินเขาไม่อยากให้คุณไป เพราะคุณไปคุณไม่ทำอะไรเลย ถ่ายแต่คลิปตลอด ช่วยก็ไม่ช่วย ยืนถ่ายแต่คลิป ยกนู่นยกนี่ เจโบไปก็ทำแค่นี้เหมือนกันนะทุกคน เจโบไปไม่สามารถที่จะไปช่วยช่างเขาเปลี่ยนยางได้นะคะทุกคน รถมันจะเสียมันก็เสียค่ะ มันเสียเพราะพ่อล้างรถแล้วฉีดไดชาร์จนะคะทุกคน พ่อล้างอัดฉีด มึงยังโง่หลายไอ้ห่า <laughs> รถมันยางระเบิดเพราะว่ารถวิ่งไม่ได้จอดเนื่องจากขนควายกลางวัน ควายนะคะ ควายจำเอาไว้นะคะทุกคน ขนควายนะคะ ควายไม่สามารถตากแดดได้นาน เนื่องจากว่ามันจะยืนไม่ได้แล้วมันจะนอน พอมันนอนแล้วเกิดอะไรขึ้น ควายเหยียบกันตายค่ะ แล้วทำไมถึงวิ่งไม่ได้จอด ก็เพราะสาเหตุนี้แหละค่ะ ควายมันเหยียบกันตายถ้ามันนอน ไม่ใช่ควายเรา ควายเขา เรารับจ้างนะคะทุกคน ถ้าควายเขาตายคุณมาช่วยไหม สิ่ง ใครจะไปก็ช่าง ถ้ารถมันจะเสียมันก็เสีย ให้เจโบไปแล้วไง ยางระเบิดก็เหมือนเดิม สมองคิด ไม่ยอมซื้อ ขอแต่คนอื่น ขอฟรีเงินก็ไม่ให้ คำว่าน้ำใจคน เรารู้อยู่แก่ใจ ไฟท้ายก็เอามาฟรี มาไฟข้างอีก เอาฟรีอีก ไฟท้ายที่เอามาฟรีเพราะว่ามันเสียนะคะทุกคน ไฟท้ายพี่เน็กถอดทิ้ง เพราะว่ามันเสีย แล้วนนท์ก็ไปขอพี่เน็ก พี่เน็กก็ให้มาฟรี แล้วเอามาซ่อมเอง ซื้อหลอดไฟเปลี่ยนไฟเอง ทุย นั่นแหละ เออ นะคะทุกคน เข้าใจ เก็ตนะคะ แล้วไฟข้างที่ไปขอ เพราะว่าพี่เน็กเขาซื้ออันใหม่มาใส่แล้วนะคะทุกคน เออ แล้วนนท์อยากได้ นนท์ก็ไปขอ พี่เน็กก็ให้นะคะ ไม่ใช่ว่าไปรื้อของเขาแล้วก็ขโมยมานะคะ ทุกคนเจ้าของเขารับรู้นะคะ โอเค เก็ตนะคะ ทุกคน เก็ตนะคะ ไอชื่อ ไม่ชอบเรานั้นคือปัญหาของคุณ ก็คือมึงไม่ชอบกูนั้นมันก็ปัญหาของมึงนะคะ ไม่ใช่ปัญหาของฉันนะคะ เดี๋ยวจะเข้าไปอ่านคอมเมนต์ก่อนนะคะ ทุกคน ไม่ได้ตั้งใจมาอัดคลิปอันนี้นะ ตั้งใจจะมาอัดคลิปกินทุเรียนนะคะ อร่อยมากทุเรียนใต้ได้มาฟรี ขอลุงเมื่อเช้านะคะ ลุงมาหาที่บ้าน มีลุงขายทุเรียนก็ดีแบบนี้นะคะ ขอฟรีได้ลูกเดียวนะคะ ให้ชิม ไม่ใช่ของจันทบุรีนะคะ ตั้งใจจะมาถ่ายคลิปกินทุเรียน อาหารเช้า พอดีมันแจ้งเตือนว่านนท์โพสต์นะคะ ก็เลยเข้าไปดูนิดนึง แต่นุ่นก็เห็นแล้วแหละ ไอคอมเมนต์เรื่องไฟท้ายอะ เดี๋ยวเข้าไปดูก่อน EP 7 นี่นะคะ คลิปนี้นะคะ คลิปที่นนท์ลงไปอุทัยกับพี่นก EP 7 นะคะทุกคน อร่อย ไปหาคอมเมนต์มันก่อน ช่วยก็ไม่ช่วยยืนถ่ายแต่คลิปยกนู่นยกนี่ก็ไม่รอดเสือกเหี้ย <laughs> คุณก็ไม่ทำอะไรเม้นอย่างเดียวผมไปถ่ายคลิปแล้วได้เงินเลี้ยงตัวเองเลี้ยงเมียและกันไม่ได้ไปเฉยๆ คือรถมันยางแตกนะคะ ทุกคนเราไม่มีอุปกรณ์เราก็ไม่สามารถที่จะทำอะไรได้นะคะ เนื่องจากว่าต้องรอช่างมา จะให้ไปถอดล้อสองคนมันก็ไม่ใช่ รถหล่นทับก็ตายหาสิ สมองไม่คิดอีกแล้ว สักแต่จะเม้นไม่เปิดตาเบิงอะไรเลย คอยละงืดนนขยับรถทำไมวะ เฮ้ยเอ๋ยเดี๋ยวไปหาดูคอมเมนต์อีกก่อน เม้นอันไหนอีกวะเนี่ย เหมือนเด็กน้อยเห็นกันละกังหันลมตื่นเต้น นุ่นไปครั้งแรกนุ่นก็เห็นกังหันลมที่มันเยอะๆนุ่นก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะคะ เนื่องจากว่าเฮาอยู่บ้านนอกเฮาอยู่จังหวัดสุรินทร์จังหวัดสุรินทร์เฮามันไม่มีกังหันลมคุณเข้าใจไหมแล้วเฮาได้ไปครั้งแรกไปอุทัยครั้งแรกแล้วมันผ่านทุ่งกังหันลมไผสิบอกตื่นเต้น เอาอีบ้า ขนาดพ่อยังจะอยากไปเลยพ่อว่าจะได้ไปเที่ยวดูลมชมวิวนะคะ ขนาดพ่อยังอยากไปอุทัยเลยนะคะ ทุกคน เราได้ไปเปิดหูเปิดตาได้เจออะไรใหม่ๆ เราไม่ใช่ว่าดักดานอยู่แต่ในจังหวัดตัวเองนะคะ ออกไปได้เจออะไรใหม่ๆ มันก็ดีได้เจอนั่นเจอนี่นุ่นไปครั้งแรกเจอกังหันลมนุ่นก็แบบดีใจนะที่เราได้เจอเนื่องจากว่าเราไม่เคยเห็นจังหวัดเรามันไม่มี จังหวัดเขามันมี ถ้าคุณมาจังหวัดสุรินทร์แล้วเห็นช้างเยอะๆคุณก็ตื่นเต้นไหมล่ะคุณเห็นนั่นเห็นนี่ที่มันแปลกตาคุณก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะคะ ไม่ใช่ว่าแค่แบบอายุแค่นี้ อายุแบบโตแล้วอะไรงี้ เด็กน้อยอะไรงี้ ว่างั้นว่างี้ เด็กๆทุกคนก็ตื่นเต้นหมดแหละ คนเฒ่าคนแก่ผู้ใหญ่ อะไรที่ไม่เคยเห็นที่มันแปลกตานะคะ ก็ตื่นเต้นหมด สมองบ่กึดอีหยังเลย ยกนั่นยกนี่ก็ไม่ไหว คุณเข้าใจไหม อันนี้ก็พูดตามตรงเลยนะ นุ่นก็แบบว่า นนท์ยกนั่นยกนี่ไม่ไหวเหมือนกัน แต่ด้วยความที่ว่าเราต้องคิดคำนึงตรงที่ว่า เขาเป็นคนอยู่ในจังหวัดสุรินทร์ เขาเรียนในเมือง เขาไม่ได้ คือแต่ก่อนอะนนท์อยู่ในเมืองใช่ไหม นนท์ก็ไม่ได้ทำนู่นทำนี่ใช่ไหมล่ะ แล้วพอมาอยู่บ้านนุ่น บ้านนุ่นทำเองทุกอย่างนะคะ ทำทุกอย่างเลย นนท์ก็ต้องมาฝึก คือไม่เคยทำอะไรหนักๆ ไม่เคยทำอะไรยกนั่นยกนี่หนัก แล้วมาอยู่ที่นี่เพิ่งทำครั้งแรก มันก็ทำไม่ไหวกันบ้างนะคะ แต่ทุกคนก็อาจจะเป็นว่านุ่น ดูนุ่นแข็งแรงกว่า คือนุ่นทำมาก่อนนนท์ นุ่นทำมานานแล้ว แล้วนุ่นก็ชิน นุ่นชินกับการที่แบกข้าว ยกข้าวนะคะ ก่อนที่นุ่นจะเป็นซีด นุ่นก็ทำแบบนี้นะคะ ช่วงหว่านข้าว หว่านปุ๋ยอะไรเงี้ย นุ่นก็ไปกับเจ๊โบนะคะ แล้วนุ่นก็ช่วย ก็คือพี่นกพี่เนกแกก็เป็นคนยิง จ้างคนสองคนบ้างนะคะ ทุกคน บ้านนุ่นก็ทำงานแบบนี้นะคะ ผู้หญิงก็ทำเหมือนผู้ชาย แล้วเห็นนนท์ทำนู่นทำนี่แบบไม่ค่อยไหว เด็กไม่เคยทำอ่ะ คนมันไม่เคยทำ เอาต่อ แล้วถ้าทุกคนเห็นนุ่นอ่ะ ไปช่วยย่านนท์จับจิ้งหรีดบ้างล่ะ นุ่นไม่เคยทำ นุ่นก็ทำแบบนนท์ เหมือนที่นนท์ทำงานที่บ้านนุ่นนะคะ ทำแบบเงอะๆงะๆนะคะ ทุกคน นั่นแหละ แต่ทุเรียนอร่อยมากนะคะ มาจากจังหวัด มาจากใต้ <laughs> ก่อนจะเม้นอะไรอ่ะ คิดนิดนึง แต่ก่อนมาป่วนนะ ป่วนแบบเมื่อไหร่จะเลิกกัน เดี๋ยวก็เลิกกันแล้วอะไรเงี้ยเนาะ พอหมั้น มาป่วนเรื่องงานในบ้าน คนไม่เคยทำอ่ะ นั่นแหละ คนไม่เคยทำก็ทำไม่เป็น ลองคนมาอยู่บ้านฉันไหม แล้วใช้แม่งให้ทำทุกอย่าง จะทำเป็นไหม บ้านนนท์ไม่มีวัวไม่มีควาย ไม่เคยจูงวัวจูงควาย เรียนในเมืองจบ ม.3 มา มาขับรถดำ พ่อออกรถดำให้ก็คือมาขับรถดำ ไม่ได้คลุกคลีกับวัวควาย เพิ่งมาคลุกคลีกับวัวควายตอนที่มาคบกับนุ่น ตอนที่หมั้นกับนุ่นนะคะ ก็ค่อยเรียนค่อยเป็นค่อยไป ฝึกสอนกันไป ดูพี่สะใภ้นุ่นนะคะ พี่นัน ทำอะไรไม่เป็นเหมือนกัน พอได้เสี่ยเนะมาอยู่ ก็คือทำเป็นทุกอย่าง ไล่วัวไล่ควายอะไร คือทำเป็นทุกอย่าง เมื่อก่อนก็เป็นเหมือนนนท์นี่แหละ คือไม่เป็น ก็คลุกคลีอยู่จนเป็นนะคะ ไม่มีใครเป็นตั้งแต่เกิด ว่าไปถ่ายคลิปนู่นนี่นั่น ที่พาไปด้วย พาให้ไปเรียนรู้งาน ว่าเขาทำกันยังไง ที่เขาขนวัวขนควายไปที่อื่นนั่นนี่ ไอ้เรื่องรถพ่อเสีย พ่อล้างอัดฉีด แล้วพ่อไปฉีดไดชาร์จ จบ ส่วนไอ้เรื่องยางอะ ไม่รู้ว่า วิ่งระยะทางไกล รถไม่ได้จอดพัก ยางมันร้อนนะคะ ถนนมันร้อน เออ ควายไม่สามารถที่จะจอดพักได้นานๆ เพราะว่าอากาศมันร้อนนะคะ ควายตากแดดได้ไม่นาน ตามที่นุ่นเคยทำคลิปแล้วนุ่นก็อธิบายให้ฟังว่าวัวกับควายมันแตกต่างกันยังไงนะคะ วัวทนแดด แต่ไม่ทนฝน ควายไม่ทนแดดแต่ทนฝน ถ้าเราขับไปแล้วแบบขับจอด ขับจอด ขับจอด ควายมันตากแดดอะทุกคน ถ้าแบบมันเหนื่อย มันล้าขึ้นมา คือมันนอน มันนอนแล้วคือตัวอื่นมันก็เหยียบใช่ไหม มันอาจจะตายได้นะคะ คุณไม่อยู่ในครอบครัวนุ่น คุณไม่รู้หรอก คุณตัดสินเพียงแค่เขาถ่ายคลิป 7-8 นาที แค่นั้น ช่วยได้ก็คือช่วย อันไหนที่แบบมันทำไม่ได้ก็คือไม่ได้ทำนะคะ ไปกับพี่นกก็ให้ไปช่วยไล่วัวไล่ควายขึ้นรถนะคะ แล้วก็นั่งรถตลอดทางไม่ได้ทำอะไรนะคะ พอถึงด่านปศุสัตว์อะไรเงี้ย ก็ลงไปเช็ควัวเช็คควายบ้างนะคะ โอเคนะคะ คนที่เม้น ตายห่า โทรศัพท์ตก แต่ทุเรียนอร่อยมากเลยนะคะ คลิปนี้ก็จะยาวๆหน่อยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงแค่นี้นะคะ อวสานคลิปทำทุเรียน คลิปแบบ จะกินทุเรียนให้ FC ดูเฉยๆนะคะ เปิดมาเห็นก็เลยอะพูดนิดนึงอะเห็นตั้งแต่เช้าแล้ว แต่ไม่คิดว่านนท์จะแคปมาโพสต์ไง แคปมาโพสต์แล้วก็ขอพูดหน่อยนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องสาวนุ่น ดั้มซิ่งด้วยนะคะ ทุกคน เดี๋ยวเรามาเจอกันคลิปต่อไปนะคะ คลิปนี้ไม่ได้ตั้งใจจะอารมณ์ร้ายหรืออะไร ถ้าพูดคำหยาบผิดไปก็ขออภัย ณ ที่นี้ด้วยนะคะ เพราะว่ามันอารมณ์ขึ้นนะคะ เนื่องจากว่ามันเกินไปนะคะ ทุกคน เออ นั่นแหละ เราเจอกันคลิปต่อไปนะคะ บ๊ายบาย